ผมสอนสถาบันการเงินมาแม่งเป็น10 ปีแล้ว ไม่เคยเจอที่ข้อต่อสู้ของแพทองธารนะที่บอกว่า ท่านอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้ ถือเป็นกลยุทธ์ในการเจรจาต่อรองเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงของคู่เจรจาเป็นเทคนิคในการ negotiation คือผมเองเป็นผู้บรรยายไม่เคยเจอหลักสูตรนี้นะผมไม่รู้ว่า ศาสตราจารย์คนไหนเป็นคนสอนนะแต่ว่าผมนี่ก็สอน negotiation เทคนิคมานาน นะครับเพราะนั้นก็แนวทางการต่อสู้นะแต่ส่วนตัวผมว่าฟังไม่ขึ้น นะครับอย่างผมสอน เทคนิคในการเจรจาต่อรองหนี้ให้กับสถาบันการเงินเนี่ย นะทวงอย่างไรให้สำเร็จ นะครับไม่ใช่ไปทวงแล้วบอกว่า นะลูกหนี้ไม่มีเงินค่างวดจ่ายอยากจ่ายยังไงบอกมาเลย นะครับอยากจะผ่อนหรือไม่ผ่อนยังไงบอกมาเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากผ่อนไม่อยากจ่ายและการทำงานมันจะสำเร็จได้ยังไงไม่มีแล้วครับ การทวงหนี้ก็ต้องแบบต้องบังคับ ต้องมาเขาเรียกอะไรสร้างแรงจูงใจนะหรือไม่ก็ บังคับเขามีสองอย่าง นะ motivate and pressure สร้างแรงจูงใจให้เขาทำตามให้เขาจ่ายหนี้ การเจรจาก็ต้อง motive สร้างแรงใจให้เขาถอนทหารออกไปไม่ใช่บอกอ่ะเป็นหนี้แล้วอ่ะ อยากได้เงื่อนไขยังไงบอกมาเดี๋ยวจัดให้บ้าดิ ไม่เคยเจอนะอันนี้ผมไม่รู้ว่า ท่านนายกแพทองธารเนี่ยไปได้ที่ปรึกษาที่ไหน ว่าการพูดแบบนั้นนะคือการ กำลัง สำรวจความต้องการที่แท้จริงของคู่เจรจาผมไม่เคยเห็นในหลักสูตรการเจรจาต่อรองนะผมไม่รู้ว่า ศาสตราจารย์คนไหนเป็นคนสอนนะผมเองก็สอนnegotiation technique มานานและได้คะแนนประเภท เกิน 95 97 98 นะครับนะในการประเมินของสถาบันการเงิน นะครับเพราะว่าเราเวลาเจรจาต่อรองนะเราต้อง motivate and pressure สร้างแรงจูงใจให้เขาปฏิบัติตามที่เราต้องการหรือไม่ก็กดดันเขามีสองอย่าง อย่างทุกวันนี้แม่ทัพภาค2ก็ใช้วิธีการ pressure นะครับเนี่ยอันนี้หลักการเจรจาคือเอาลวดหนามไปขึงเนี่ยอันนี้ถูกต้องนะ อันนี้เห็นด้วยเป็นไปตามทฤษฎีของ negotiation technique นะ motivate มันก็ต้องอะไร จูงใจให้เขาถอยทหารมันน่าจะเป็นเรื่องแบบนั้น นะปรากฏฟังในคลิปที่แพทองธารคุยกับสมเด็จฮุนเซนไม่มี การพูดถึงให้เขาถอยทหารถอนทหารเลยมีแต่บอกว่า ท่านอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้มันก็เป็นลักษณะมันจะทำให้เราเสียหายหรือเสียดินแดนหรือเปล่า อันนี้แหละจะทำให้แพทองธารอาจจะลำบาก ในศาลรัฐธรรมนูญ และอีกการหนึ่งครับข้อต่อสู้ของแพทองธารในศาลรัฐธรรมนูญผมอ่านแล้ว นะเขาบอกว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยไม่ใช่นายกฮุนมาเน็ตแต่เป็นพ่อของนายก เขาไม่ใช่ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ย นะการคุยอะไรกับฮุนเซนเนี่ยซึ่งไม่ใช่ผู้นำประเทศ นะไม่น่าจะทำให้เราเสียดินแดน นี่คือข้อต่อสู้นะผมว่าฟังไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าไอ้สองพ่อลูกเขมรเนี่ยมันคือคนดูแลประเทศเขมร ก็เหมือนกับประเทศเราก็สองพ่อลูกชินวัตรคนดูแลประเทศไทย เพราะนั้นไปคุยกับพ่อมันพ่อมันก็สั่งลูกก็ฮุนมาเน็ตแม่งไม่ค่อยพูดเลยวันๆมีแต่ฮุนเซนพูดก็เหมือนประเทศไทยอ่ะ อุ๊งอิ๊งไม่ค่อยได้พูดหรอกทักษิณพ่ออุ๊งอิ๊งพูดทุกวัน นะเขาเรียกว่าเขาถึงบอกว่าทุกวันนี้ประเทศเราเนี่ยไทยกับเขมรทะเลาะกันเพราะไอ้สองพ่อลูกไทยกับไอ้สองพ่อลูกเขมร อันนี้คือข้อต่อสู้แพทองธารผมว่าฟังไม่ขึ้นนะ ฟังไม่ขึ้นเพราะในสภาพแห่งความเป็นจริงคนที่มีอำนาจบัญชาการต่างๆเนี่ยเราดูข่าวเนี่ย ก็คือฮุนเซนเป็นคนนั่งบัญชาการส่วนฮุนมาเน็ตลูกชายก็เหมือนหุ่นเชิด นะครับเหมือนของเราเนี่ยคนก็มองว่าแพทองธารก็คืออะไรนอมินีของคุณพ่อ นะครับก็เรียกสองพ่อลูกไทยกับสองพ่อลูกเขมร นะครับนี่แหละครับอันนี้ก็นี่คือข้อต่อสู้นะจบแล้ว โอ้โหวันนี้หลายเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเดินทาง ไปที่มวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กก็ไปถึงที่นั่นประมาณ บ่ายโมงครึ่ง บ่ายสอง พี่น้องประชาชนชาวมวกเหล็ก นะครับจะไปพบพี่เดไปถ่ายรูปก็ได้นะพี่เดจะไปที่นั่นน่ะไปพาพยานไปให้การ นะครับ เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนะแม่เคลียร์หนี้จบเนเงินรับเงินครบแล้วปิดโพสต์นะก็คือเนเงินก็อดีตแฟนเก่าของน้องเจนนี่ก็ไปทวงเงินแม่เกด นะครับก็คืออดีตลูกเขยกับแม่ยายว่างั้นเนี่ย ก็จบไปแล้วครับเงินแค่แสนเดียวไม่รู้จะมาอะไรยังไงกันก็ดีใจนะครับที่ทุกคนตกลงกันได้นะครับ น้องเจนนี่ก็คงไม่เกี่ยวหรอกเขาไม่ได้เป็นหนี้นะบางคนก็เอาทัวร์อะไรไปลงเขาต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วย ใครเป็นหนี้เป็นสิทธิ์เฉพาะตัว นะครับภาษากฎหมายเขาเรียกหนี้คือ หนี้เหนือบุคคลไม่ใช่แบบแม่เป็นหนี้ก็ไปทวงกับลูกอะไรไม่ได้บางคนก็บอกเอ้าลูกทำไมไม่ใช้หนี้แทนแม่มันเกี่ยวอะไรกัน นะครับนะแม่ไปก่อหนี้ก็ต้องรับผิดชอบเองไม่ใช่ไปทวงกับลูกเขาไม่เกี่ยวนะไป มันทำไม่ถูกต้องอันนี้ก็ฝากไว้ ผู้หมวดบอกว่ามอบตัวเถอะอะไรเดี๋ยวผมอะไรว่าไป นะครับนะครับมีคนบอกว่าทักษิณกำลังดิวอยู่ไปดิวกับใครแล้วครับ นะครับมีอะไรก็ นะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะทุกครู นะครับนะครับมีเขาบอกอะไรพรรคเพื่อไทยท้า พรรคประชาชนเปิดชื่อใครแล้วแต่ที่ไปซื้องูเห่าหัวละ10 ล้านบอกมาเลยนะก็ว่ากันไปการเมืองนะ นะครับนี่อะไรจากข่าวสด58นาทีด่วนกองทัพบกแจ้งพลทหารรัฐภูมิกองร้อยทหารราบที่1623หนีออกจากหน่วยที่สุรินทร์พร้อมอาวุธปืนก่อนยิงชาวบ้านเจ็บ2คนขณะนี้ยังจับตัวไม่ได้เอาเป็นอะไรไปนะครับ อ้าวทำไมทหารหนีออกนอกหน่วยอ่ะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยข่าวสดนะนี่ผมดูจากข่าวสด58นาทีนะจริงเท็จยังไงก็ไม่ทราบ นะครับไม่อยากไปยืนยันเดี๋ยวกองทัพก็จะมาจับกู นะครับเนี่ยพลทหารรัฐภูมิเนี่ย หนีออกจากหน่วยสุรินทร์พร้อมอาวุธและยิงชาวบ้าน2คนเอาทำไมเป็นงั้นล่ะ นะครับอ๋อก็บอกว่าทหารคุ้มคลั่ง จากแนวหน้า1นายสงสัยเครียดมั้ง ก็เห็นใจนะ นะครับก็เห็นใจทหารต้องเครียดนะต้องไปรบฟังข่าวขาขาดนะ อะไรกันเนี่ยครับ นะครับจบสวยคืนเงินแล้วนะครับ จับจอนนี่มือปราบบุกรุกพื้นที่ป่าสร้างรีสอร์ทสอบเส้นเงินเอี่ยวการพนันหรือไม่อันนี้จากไทยรัฐนะผมไม่ทราบว่าเขาเอี่ยวไม่เอี่ยวนะเขาบอกสอบนะ นะครับ25นาทีจาก PPTV รายงานข่าวนะครับทบ.จับชาวกัมพูชาลักลอบเข้าไทย158คน นับตั้งแต่เกิดการปะทะเหตุ ไม่มีงานทำไม่มีรายได้นะครับนี่ครับนี่ครับนี่นะครับก็ลำบากเขมรนะ นอนคุกยาวศาลไม่ให้ประกันลุงพลเกงหลบหนี นะครับหมัดเด็ดนายกอิงเบิกตัวเลขาสมช.เป็นพยาน ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะไปแปลความตีความคลิปเสียงยังไง โดยหลักกฎหมายนะครับอะไรที่มันชัดเจนแล้วไม่ต้องไปตีความนะ อำนาจในการตีความข้อความนั้นผิดกฎหมายหรือไม่ เป็นอำนาจของศาลนะไม่ใช่สมช.นะ คือการจะตีความข้อความในคลิปเสียงว่าท่านอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้เนี่ย เป็นหน้าที่ของศาลนะ เหมือนข้อความหมิ่นประมาทเนี่ยผมฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยคนที่มีคดีกับผมเนี่ยศาลบอกคุณเดชาไม่ต้องไปตีความนะข้อความหมิ่นหรือไม่ศาลเป็นคนตีความเหมือนข้อความในคลิปเสียงเนี่ย นะครับว่าทำให้เสียดินแดนไหมประเทศชาติเสียหายไหมเป็นหน้าที่ของศาลไม่ใช่หน้าที่ของโจทก์จำเลยต้องมาตีความ นะครับเพราะฉะนั้นสมช.ไม่ต้องไปตีความข้อความอะไรต่างนะว่าเป็นกลยุทธ์อะไรเนี่ย นะไม่ต้องครับศาลตีความเอง ท่านอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้ศาลจะเป็นคนตีความเองว่า พูดอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ประเทศเสียหายไหม นะเพราะฉะนั้นท่านนายกแพทองธารไม่ต้องไปตีความหรอกครับศาลตีความเองนะครับเหมือนข้อความนี้หมิ่นประมาทหรือไม่ ก็เป็นหน้าที่ของศาล นะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ ใครที่มาเวลาผมไลฟ์สดแล้วมาบอกให้โอนเงินโอนอะไรต่างๆนี่ต้องระวังนะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บางคนมาผมกำลังไลฟ์สดเนี่ยก็มาบอกให้ add นู่น add นี่โอนเงินโอนอะไรต่างนี่ไม่เกี่ยวกับผมนะพี่น้อง FC ต้องระวังตัวบางทีมา แฝงเป็น FC แล้วก็มาบอกให้โอนนี่ add ไลน์นั่นระวังนะอาจจะเป็นมิจฉาชีพอะไรต่างๆต้องระวังอย่าไปหลงเชื่อนะผมไม่มีนโยบายไป add ไลน์อะไรกับใคร นะครับ มีแต่ add คาราบาว add ไลน์ไม่มี มิจฉาชีพมันเยอะ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะครับ นะครับนี่อะไรครับ4 นาทีที่ผ่านมาผู้ว่าสุรินทร์เผยพบตัวพลทหารกราดยิงแล้วซ่อนตัวอยู่ในบ้านใกล้ที่เกิดเหตุกำลังพาญาติมาช่วยเจรจามอบตัวโอ้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง นะครับ10 นาทีที่ผ่านมาไทย PBS 8.40 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เผยพบตัวพลทหารที่ซุ่มยิงแล้ว สิ่งยิงชาวบ้านบาดเจ็บอยู่ระหว่างพาญาติมาเจรจา